มีสีส้ม มีสีน้ำเงิน มีสีโอเค สีฟ้า
เหรอ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไว้หน่อย
ถ่ายรูปไว้หน่อย แล้วถ้าอยากรู้สีเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษอะ มันว่ายังไงบ้างอะ รู้ไหมอะ
ไอ้มี ลืม มีสีเหลือง มีสี
สีเหลืองเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงอะ
Yellow
โอ้ อะไรอีก
สีคน
<laughs> สีคนคืออะไรอะ
ก็มันเป็นสีคนไง
เนอะ สีผิวคนเหรอ
ใช่
มันเรียกว่าสีอะไรเนาะ Skin เหรอ Skin ก็คือผิวหนัง เออ อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวพอแล้วเราไปเปิดดูนะ แล้วอันนี้สีอะไรนี่
สีแดง
สีแดง
Purple อันนี้ purple
Purple เหรอ
Pink
Purple เหรอ นี่ pink เหรอ
Pink
Pink ก็คือสีชมพูเนาะ อันนี้อะไร
Green
Green โอ้ เก่งมาก อันนี้สีอะไร
พ่อเก่งมาก Good job.
Good job อ่ะ อันนี้สีอะไรเนาะ สีแดงเนาะ สีอะไรเนาะ Red หรือเปล่านะ เออ ใช่ไหม Red ใช่ไหม อันนี้สีอะไร สีฟ้า จำได้ไหมสีฟ้า Blue sky หรือเปล่า
Blue skies.
หรือ sky blue นะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวไปเปิดดูด้วยกันเนาะ พ่อก็จำไม่ได้ อันนี้อะไร เหมือนส้มอ่ะ
Orange.
Orange อันนี้สีไง
สีน้ำ
สีน้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินนะ Blue
Blue.
โอเค เก่งมาก เดี๋ยวเราไปเปิดดูด้วยกันว่าเราถูกต้องหรือเปล่านะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันไหน อันนี้ไง สีส้มไง Orange
แล้วอันนี้ล่ะ
นี่สีอะไร Brown หรือเปล่า
Brown.
Brown
Brown นั่นอันนี้แล้วอ่ะ
อันนี้อะไร อันนี้สีอะไร
Brown.
อันนี้สี
สีเทา
สีเทา Gray หรือเปล่า สีเทา Gray
ไม่ใช่ มันต้องเป็น brown.
งั้นเราเอาตัวหนังสือนะมาเปิดดูนะ ไป